สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Banana Leaf อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตองนะคะกลับมากับการเอ่อทำสีผมอีกแล้วนะคะทุกคน คิดเออหวังว่าทุกคนน่าจะเฝ้ารอกันอยู่นะคะ ก็เออวันนี้ตองได้ซื้อเออได้แว็กมาใหม่นะคะ เป็นของ Dipso นะแป๊บนึงเดี๋ยวต้องไปหยิบมาให้ดูนะคะ
นี่นะคะทุกคน
เป็นตัว Dipso นะต้องให้ทุกคนดูตึงๆสี สีเอ่อแดงเอ่อม่วงแดงนะคะ คือตองอยากทำสีแบบออกคล้ายๆแบบแนวเบอร์กันดี สีแดงเบอร์กันดี แบบเดี๋ยวก็ขึ้น reference ไว้ให้ประมาณนี้ แบบทั้งหัว แต่ว่า เออคือตองอะไปแบบกัดเป็นไฮไลท์มานะ ก็เลยแบบเออเอาลองแบบแค่นี้ก่อน แล้วตอนเนี้ยต้องเห็นอันเนี้ยคือแบบดังมากใน TikTok อะยี่ห้อ Dipso แต่ก็เคยเห็นมานานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งได้เคยลองมันมีมานานละเอ่อไปทรีทเมนต์เนาะมันก็จะไม่ทำลายเส้นผมอะเพราะว่ามัน มันไม่ใช่แบบยาย้อมผมอะไรพวกนี้นะ มันจะบำรุงผมด้วยเห็นไหมผมนุ่มลื่นสวยตามที่เขาเขียนไว้ อันนี้นะคะต้องซื้อในราคาประมาณ หกสิบเก้า บาทนะใน Shopee เยอะแยะมากมาย ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าต้องจะไม่ย้อมเองนะ ต้องจะให้พี่มาทำให้เพราะว่าป้องกันการทำไม่ทั่วถึงแล้วมันไม่สวยอยากให้มันสวยนะทุกคนก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะ
เราก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งผมนะคะ แล้วก็เออบีบใส่อันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ให้พี่ทาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงคะ นี่นะคะทุกคน นี่ก็คือ finish look ของเรานั่นเองค่ะ ต้องให้ดูใกล้ๆ นี่ สีชัดมาก แต่ว่าขอบอกอะไรหนึ่งคือแต่ที่ต้นคลิปโนต้องอยากได้สีแบบเบอร์กันดีใช่ปะ แต่คืออันเนี้ยมันเป็นสีชมพูแบบชมพูแบบทุกคนเห็นในรูปก็ได้เลยว่าเป็นชมพูแบบแบบแปรนเป็นชมพูแบบชมพู <laughs> คือแบบรู้สึกแบบว่าเสียใจแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็สวยละมั้ง ทุกคนคิดว่ายังไงอ่ะ มันเข้ากับตองป่ะสีเนี่ย เนี่ยคือตองได้สีชมพูนะคะ เออเป็นแบบ emo girl ปะนี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็วันนี้แบบ makeup look วันนี้ก็ชิลๆ ง่ายๆ สบายๆ นะคะ ใครชอบ makeup วันนี้ก็เมนบอกได้นะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปย้อมผมแบบนี้อีก แบบทำสีผมหรืออยากให้ทำ Dipso สีอะไรก็ลองเมนต์บอกมาได้นะ เพราะว่า เออตองคิดว่าไม่น่าเอาสีนี้ไว้นาน <laughs> ใช่เพราะแบบอาจจะไม่รู้สิ ถ้าใครอยากทำสีแล้วก็ลองบอกมาดูนะคะ เผื่อตองจะไปทำนะ ก็วันนี้ก็ต้องสวัสดีทุกคนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ